สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับ Arter News ข่าวนะครับ ก็วันนี้เราก็มาส่งกำลังใจถึง บิ๊กโจ๊กกันนะครับ ก็พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ ก็มีประชาชนนะครับจำนวนมากหรือหลายคนนะครับ ก็ที่เข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันนะครับ ก็อยากให้ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ กลับมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ อาจจะอาจจะไม่ได้กลับในเร็วๆวันนี้นะครับ แต่ทางประชาชนก็รอนะครับว่าด้วยการที่บิ๊กโจ๊กนะครับ เป็นคนเข้าถึงง่าย ไปไหนก็พูดเพราะนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นลงพื้นที่ลงอะไรต่างๆนะครับ ก็มีประชาชนมากมายนะครับ ขอถ่ายรูปนะครับ ส่วนทางบิ๊กโจ๊กนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ต้องอาจจะเก็บตัวเงียบนะครับ ก็เนื่องจากตอนนี้นะครับ ก็มีหลายๆคนนะครับ ที่รู้จักคนรอบตัวนะครับ อย่างทนายตั้มนะครับ ก็โดนคดีไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ทางบิ๊กโจ๊กเองนะครับ ก็น่าจะเก็บตัวเงียบนะครับ ก็ไม่ไม่ออกมาให้สัมภาษณ์หรือให้ข่าวอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าการเงียบนี่เป็นการดีที่สุดนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดอย่างถ้าบิ๊กโจ๊กได้กลับมาเป็นตำรวจเหมือนเดิม หรืออาจจะได้เป็นรองผบตรเนี่ยครับ ผมว่าน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องเหมือนรอศาลปกครองสูงสุดอย่างเดียวเลยใช่ไหมก็ต้องรออีกได้อีกใช้เวลาระยะเวลาอีกนานนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็มีหลายคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับว่าส่งกำลังใจเชียร์บิ๊กโจ๊กนะครับ รักบิ๊กโจ๊กนะครับ อยากให้บิ๊กโจ๊กกลับมานะครับ เป็นรองผบตรนะครับ อยากให้กลับมาช่วยเหลือประชาชนเหมือนอย่างเมื่อครั้งก่อนนะครับ ที่เคยท่านเคยอยู่นะครับ ก็ได้ช่วยเหลือประชาชนไว้มากมายนะครับ ไม่ว่าใครไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ ก็เข้ามาลองกับท่านได้ ท่านก็จะช่วยเหลือตามเหตุตามผลตามสมควรนะครับ ก็ตรงนี้ก็ล่าสุดนะครับ ก็ทนายตั้มก็โดนจับนะครับ ก็ทางทนายเดชานะครับ ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ เกี่ยวกับการสู้คดีของทนายตั้มนะครับ แล้วก็พร้อมเปิดแผลเปิดประเด็นเปิด เปิดแผลเปิดประเด็นกับคุณสนธิลิ้มนะครับ ก็ถือว่าโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบคบเคี่ยวกันมันน่าดูเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับทนายเกี่ยวกับตำรวจนะครับ ก็ถือว่าโอ้โห ช่วงนี้ประชาชนนะครับจับตามองเป็นอย่างมากนะครับ สำหรับบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับผมว่าช่วงนี้ท่านท่านก็น่าจะแบบเก็บตัวเงียบยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ข่าวใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ อย่างล่าสุดที่ว่ากรรมาธิการนะครับที่ว่าเชิญท่านไปท่านท่านก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปให้ ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับชั้นสิบสี่ท่านก็ไม่ได้ไปนะครับแต่ว่า ตรงนี้ก็อย่างว่านะครับคนเราอีกคนนึงเราก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งนะครับเพราะว่า มีคดีมีอะไรกันอยู่ตัวตัวท่านเองก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งนะครับให้มัน ให้ดูแบบ อ่า มองหรือว่าเออเนี่ยเอ้ยมึงอยู่พวกใครอยู่พวกไหนพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาตัวเองเข้าไปยุ่งก็เดี๋ยวจะซวยเอาเองครับก็อยู่เฉยๆดีกว่านะครับ ก็ อย่างว่านะครับก็ ตรงนี้ก็ทางบิ๊กโจ๊กนี่ครับตอนนี้ สำนวนของบิ๊กโจ๊กนะครับต่างๆนะครับก็อยู่ที่ชั้นปปปปชนะครับก็ ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรทั้งสิ้นนะครับก็ต้องรอกันต่อไปนะครับว่า ทางปปชจะ วิวินิจฉัยออกมายังไงนะครับแล้วก็ ผมว่าท่านท่านนะครับบิ๊กโจ๊กนะครับผมมองในในส่วนตัวผมมองเองนะครับคิดเองอะมองเองว่า ตัวผมเองก็ส่งกำลังใจให้นะครับก็อยากให้ท่านได้กลับมาเป็นรองผบตรเหมือนเดิมนะครับก็อาจจะไม่ได้เป็นผบตรไม่เป็นไรนะครับแต่ก็อยากให้กลับมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ ตัวผมเองผมก็มองว่าท่านนะคือที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าทำงานโอเคเลยนะ คือฝันอกขวัญใจชาวบ้านเลยนะเพราะว่าด้วยว่า ด้วยคำว่าแบบช่วยเหลือแบบนั่นจริงๆอ่ะอืม ก็อยากให้ท่านนะกลับมาเป็นรองผบตรแหละอะไรเงี้ย ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบในบิ๊กโจ๊กนะครับหรือว่า เคยเจอตัวจริงของท่านหรือว่าเคยที่แบบ ถ่ายรูปกับท่านหรืออะไรท่านก็เข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กัน ใต้คลิปได้นะครับก็ ไม่เราไม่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 มีจำกัดอยู่แล้วนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าเกิด ตอนนี้คือจริงๆแล้วข่าวมันมีเยอะมากมายเลยนะที่ตอนนี้ที่ในสื่อ สื่อโซเชียล ข่าวสื่ออะไรออกมากมายนะครับคือผมเองผมก็อยากจะทำให้มันหลากหลายนะครับแต่ตอนนี้คือแบบ คือก็ยังไม่รู้จะ เอาอะไรมา ทำลงดีนะครับก็ตอนนี้ก็ทำเกี่ยวกับ ตรงนี้ไปก่อน นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิด มีไอเดียหรือมีอะไรที่อยากแบบ อยากจะเล่าหรือนำเสนอนะครับเกี่ยวกับ ต่างๆมิติข่าวต่างๆมากมายนะครับก็เดี๋ยวจะค่อยๆมาทำลงอัปเดตครับค่อยเป็นค่อยไปครับก็ตอนนี้ก็ บางครั้งบางทีก็ นี่ลงก็ลงพยายามลงทุกวันลงทุกวันนะครับเพื่อที่ให้แบบเออทาง เอฟ ซี บิ๊กโจ๊กนะครับได้เข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันนะครับถึงว่าเนื้อหาสาระมันอาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับแต่ก็เข้ามาเข้ามาชมเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันก็ได้ครับ ไม่ว่ากันนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ก็อาจจะสั้นๆพอนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับไม่ได้ไม่ได้ทำ คลิปไว้ยาวๆนะครับก็สั้นๆพอสัก หกเจ็ด นาทีนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ ของอ่าทางผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ Arter News ข่าวนะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับน่าจะเป็นวันจันทร์เลยหรือเปล่าหรือไม่แน่ใจนะครับก็ ก็รอติดตามดูต่อไปนะครับว่าคลิปต่อไปจะทำเกี่ยวกับอะไรครับก็ฝากด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องช่องนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Arter News นะครับก็ต้องลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ